สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะคะกับรายการ Rama Variety ค่ะและแน่นอนนะคะอยู่กับบูมสุภาพรเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆฟังทางนี้เลยค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะที่จะมาพูดคุยด้วยนะคะเป็นทั้งสาวสวยหุ่นดีนะคะมุมมองความคิดเนี่ยดีมากๆที่สำคัญบุคลิกภาพเนี่ยก็ดีสุดๆเลยค่ะเขาเนี่ยนะคะมีตำแหน่งดีกรีนะคะถึงเป็นรองอันดับที่2นะคะ Miss Universe Thailand ปี 2020 นั่นเองนะคะกับน้องพรฟ้าปุณณิกากุลสุนทรรัตน์นั่นเองนะคะเขาจะมาเผยนะคะพลังแล้วก็เสน่ห์นะคะของความเป็นผู้หญิงเนี่ยคืออะไรรวมไปถึงนะคะจะไปบุกที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะไปไขคำตอบนะคะของริ้วรอยบนใบหน้าสาวๆพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องพรฟ้า รออยู่แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ พรฟ้า ปุณิกา กุลสุนทรรัตน์ค่ะ Second Runner Up Miss Universe Thailand 2020 Manager and Head of Runway Coach MUT ปี 2021 ค่ะ
สวัสดีนะคะนี่คือต้องนั่งหลังตรงเลยนะคะเพราะว่าบุคลิกน้องเนี่ยคือดีมากแล้วก็คือแบบออร่าวาวมากช่วยสาดไฟมาทางนี้หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> รู้สึกหมองคล้ำสักนิดนึงอะแต่วันนี้จะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพและการดูแลตัวเองของผู้หญิงกันเพราะว่าพรฟ้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าคนที่เข้าประกวดทุกคนนะเนาะเขาต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะพี่หมู
จากวันนั้นที่เข้าประกวดจนถึงวันนี้เราก็ยังคงดูแลรูปร่างแล้วก็ดูแลผิวพรรณเราอย่างดีเหมือนเดิมเลยไหมคะ
ต้องดูแลเพราะว่าเรายังต้องทำงานอยู่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอใคร อย่างน้อยคือเราเตรียมพร้อมกับร่างกายตัวเองไว้สม่ำเสมอจะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากเรื่องแบบภายนอกแล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพกายสำคัญค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเราเองบ้างไหมคะ
เปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นเรื่องของ mindset เรื่องของความคิดเพราะรู้สึกว่าของเรามีสิ่งที่โตขึ้นเพราะอายุมันเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้น หน้าที่เรามีมากมายขึ้น เราก็ต้อง control ตัวเองให้ได้ด้วยค่ะใช่
แล้วในตอนที่อยู่กองประกวดเนี่ยคือบูมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องแบบว่ามีการที่เขาเรียกว่าอะไรนะเก็บตัวใช่ไหมคะเขาจะมีสอนอะไรแบบโหเยอะมากคือก็ได้รู้จักน้องๆนางงามหลายๆคนได้เจอน้องนางงามหลายคนเราได้เอาสิ่งที่เขาสอนมาประยุกต์ใช้กับปัจจุบันนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ใช้ทุกวันเลยค่ะ ก็คือหนึ่งคือ การสร้าง first impression นะคะ เพราะสำคัญมากๆเลย เราก็ต้องดูแลตัวเอง อย่างที่บอกว่าเราต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเจอใคร
ค่ะ
แล้วการไปเจอเขาครั้งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
บางทีมันอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ได้แล้วเราอยากให้เขาจดจำเราในรูปแบบไหน
อืม
ดังนั้นคือบุคลิกภาพ ท่าทาง สีหน้า แล้วก็การที่ทำให้คนอื่นจดจำเราค่ะ
อืม first impression เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอยากรู้ว่าตอนที่ประกวดอะเรามีผู้ประกวดตั้งแต่วันที่เข้าไปสมัครอะคือเป็นแบบร้อยๆคนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วจนเข้ากองประกวดอะแล้วก็คัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเหลือ top 5 อย่างเงี้ย
ค่ะ
ความรู้สึกกดดันอะตอนนั้นกดดันมากขนาดไหนคะ
กดดันไหมถ้าเป็นตัวพรฟ้าเองอะค่อนข้างกดดันนิดนึง เพราะว่าเราอะเป็นต้องบอกว่าเราเป็นนางงามที่ประกวดมาตั้งแต่รุ่นแบบแรกๆ จนตอนนี้มันเป็นรุ่นสมัยใหม่แล้วก็คือถ้าเปรียบได้ก็คือเป็นนางงามยุคเก่ากับยุคใหม่ เราต้องหาความทันสมัยเข้ามา
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่านางงามยุคเก่าเนี่ยเขาจะมี pattern นางงามที่แบบค่อนข้างชัดเจนว่า
1 2 3 4
1 2 3 4 แต่ทุกวันนี้ด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราก็ต้องปรับตัวให้ทันสมัยมากขึ้น การอัปเดตข่าวสาร การตอบคำถาม การฟังข้อมูลต่างๆ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ทันกับทันโลกทันเหตุการณ์มากขึ้นนะคะ ตรงนั้นแหละมันก็เลยเป็นความกดดันของเรา แต่หลังจากที่ผ่านการออดิชั่นหรือว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าวิเราก็พัฒนาตัวเองได้อยู่สม่ำเสมอนะ ดังนั้นคือพรฟ้าก็จะมีธงในใจเลยว่าตัวเองต้องเป็น
อืม
unstoppable person นะ คือต้องเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนา
อืม
คิดแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็พัฒนาในทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิด ทัศนคติ การเดิน การตอบคำถาม หรือแม้แต่การเข้าสังคม
แล้วตอนที่เรารู้สึกกดดันมากๆอย่างเงี้ยคือมันหูมันกดดันไม่สิ้นสุดอะมันเป็นเดือนอะมันกดดันทุกวันที่ตื่นมานะแล้วก่อนนอนใช่ไหมเราทำยังไงให้แบบว่าเรารู้สึกแบบผ่อนคลายอะ
ค่ะ ค่ะ เราต้องปรับ mindset กับตัวเองก่อน เราต้องคิดกับตัวเองก่อนว่าเรามาตรงนี้เพราะอะไร
ค่ะ
เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่ามาตรงเนี้ยเราต้องการมาพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเราต้องการที่จะมาครองมงกุฎ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราคิดตรงนั้นได้ เรามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้ว ดังนั้นไปต่อ หาเส้นทางหาวิธี แล้วเราก็จะไม่เครียดกับมันแล้วก็หลับไปเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบูมเข้าประกวดก็คือตื่นมาก็คือจะ mindset ก็คือเชิด แล้วก็ก่อนนอนก็คือสติ
ประมาณนั้นที่จริงมันประมาณนั้นใช้ได้เลยค่ะพี่บูมอันนี้เป็นโน้ตที่ดีมากๆเดี๋ยวพรฟ้าจะเอาไปใช้สอนน้องๆนะคะ
ตื่นขึ้นมาคือเชิดค่ะเชิด แต่ว่าอย่างที่พรฟ้าบอกว่าคือเราเนี่ยเป้าหมายเราชัดเจนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการที่เรากว่าที่เราจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นน่ะแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะทำให้คนเนี่ยจดจำเราเราจะทำยังไงให้เราแบบเฮ้ยเป็นจุดเด่นและน่าดึงดูดให้แบบคนมองเราอะคะ
สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีหรือว่าทุกคนควรมีหรือเริ่มปรับกับตัวเองก็คือการเชื่อมั่นในตัวเองก่อน
ค่ะ
เชื่อมั่นก่อนว่าตัวเองทำได้
อืม
เชื่อมั่นก่อนว่าเฮ้ยเรายังมีลมหายใจนะเฮ้ยเชื่อมั่นก่อนว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ยเป็นของเรานะ
อืม อืม
ดังนั้นคือพอมันมีความเชื่อมั่นตรงนี้แล้วค่ะ
อืม
เราจะทำอะไรก็ทำได้หมดเลยพี่บูม
แต่ต้องเชื่อมั่นในทางที่ถูกบางที พี่ก็เชื่อมั่นในทางที่ผิดบ้าง ในบางครั้งซึ่งคือต้องบอกก่อนเลยว่า mindset คือน้องของน้องเนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราเชื่อมั่นในตัวเองและบูมเชื่อกฎของแรงดึงดูดนะ
ใช่
The Secret ก็คือเดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งรอบข้างหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจ
จริงค่ะ
ให้เข้ามาหาตัวเราเอง
ใช่ถ้าเราคิดถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาถ้าเราคิดลบๆพลังลบๆ negative ก็เข้ามาค่ะ
แต่บางครั้งอ่ะการที่เราจะทำให้ถูกใจคนทั่วโลกเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้มันก็จะมีคำวิจารณ์ต่างๆคำบูลลี่ต่างๆเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงคะ
ค่ะ เลือก เรามีสิทธิ์เลือกคือจะบอกว่าทุกช่องทางทุกๆ
เลือก
channel รวมไปถึงแม้แต่การดำเนินชีวิตหรือว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันคือการเลือกเราเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตเราได้เราเลือกเส้นทางให้กับชีวิตเราได้แม้แต่ความคิดทัศนคติเราก็เลือกได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเราเลือกในสิ่งที่อย่างเช่นเราเจอคำบูลลี่มาเราเจอคำดูถูกมาเลือกก่อนเลยว่าคำนี้มันส่งผลกับชีวิตเรายังไงถ้าส่งผลในด้านดีเอาไปปรับใช้ซิติเพื่อก่อได้แต่ถ้าติเพื่อจมโอเคงั้นฉันเลือกที่จะวางคุณไว้ที่เดิมแล้วกันแล้วฉันไปของฉันต่อแบบนี้
อืม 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 ใครแบบว่าเรามาบางทีเขาอาจจะเหมือนกับสนุกกับสิ่งที่เขาพูดแต่บางทีเราได้ยินหรือเราอ่านมันอาจจะไม่สนุกสำหรับเราเก็บมาคิดมันก็อาจจะทำให้เรายิ่งแบบ
ใช่ ใช่
สร้างมวลลบพลังงานลบให้กับตัวเราเองได้แต่คำว่าเหี่ยวคำว่าแก่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือมันเป็นสิ่งที่แบบ
ใช่เลยค่ะ
แม่พูดเบาๆก็เจ็บ
ได้ยินเมื่อไหร่ก็เจ็บใช่ค่ะ
ใช่ บางทีอ่ะ มันอาจจะไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูดแต่สายตาคนที่มองเราเราก็รู้สึกแล้วว่าเธอกำลังมองร่องรอยแห่งความทรงจำฉันอยู่ตรงนี้แน่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่มีปัญหานี้ไม่ใช่แค่เฉพาะสาวๆนะคะริ้วรอยเรื่องผิวพรรณต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะใครที่มีปัญหาเหล่านี้บูมจะพาไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเลยนะคะรับรองว่าผิวพรรณของคุณเนี่ยจะดีขึ้นจะดีอย่างไรไปถามคุณหมอดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะแอมพาเพื่อนๆแล้วกันค่ะมาอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามเพราะว่ายิ่งเราโตขึ้นนะคะก็จะมีปัญหาเลยโดยเฉพาะสาวๆริ้วรอยนะคะวันนี้แอมอยู่กับเรียกว่าคุณหมอคนเก่งเลยแล้วกันนะคะขอสวัสดีนะคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแอม
ค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าค่ะ
อ่าค่ะก็ ชื่อแพทย์หญิงกุมุนาจันทร์ประภาสนะคะ อยู่แผนกโรคผิวหนัง ภาควิชาอายุรศาสตร์รามาธิบดีค่ะยินดีค่ะ
เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยค่ะแอมอยากถามคุณหมอแล้วกันว่าอย่างเช่นพวกริ้วรอยหรือว่าปัจจัยต่างๆที่กระทบเกี่ยวกับสาวๆในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างคะลักษณะ
ค่ะ โอเคค่ะจริงๆริ้วรอยของคนเราที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าหรือที่ต่างๆนะคะมันก็มีปัจจัยหลายปัจจัยนะคะน้องแอมมันมีตั้งแต่ปัจจัยภายใน
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็ควบคุมไม่ได้กับปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยในส่วนของภายในเนี่ยก็อย่างเช่นเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่น้องแอมได้นำเรียนไปแล้วตั้งแต่ต้นอันนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เป็นเรื่องของเชื้อชาติกรรมพันธุ์อันนี้เราก็ควบคุมไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยในส่วนของคอลลาเจนหรือเอลาสติน
อืม
มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
อืม
มีการลดลงไปเรื่อยๆตามวัยเรียกได้ว่าสักประมาณ
ค่ะ
1% ทุกๆปีตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ
อุ๊ย นี่ก็30%แล้วนะคะเพราะแอมจี้30แล้ว
<laughs> ไม่30 ปีขึ้นไปก็คือค่อยๆ 1% ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะน้องแอมแต่ว่าซึ่งอันเนี้ยเราทำอะไรกับมันไม่ได้หรอกก็เพราะว่าเป็นเรื่องของอายุเชื้อชาติกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะมันถูกกำหนดมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม อืมอืม ใช่
แต่ว่าปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็มีอีกเยอะค่ะอย่างเช่นในส่วนของการโดนแดดนะคะแสงแดดแสงอัลตราไวโอเลตเนี่ยแหละ
อ้อ ค่ะ
มันก็อาจจะไปทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเสื่อมของคอลลาเจนอิลาสตินลงไปอีกทำให้เกิดริ้วรอยจากแสงแดดนะคะ
อืม อุ๊ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเลย
นอกจากนั้นในเรื่องของมลภาวะการสูบบุหรี่นะคะหรือการอักเสบของผิวหนังบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะเป็นปัจจัยภายนอกซึ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยก็อยากจะให้ตั้งใจดูแลกันเพราะส่วนนี้เป็นส่วนที่ดูแลได้ค่ะ
แล้วการดูแลล่ะคะเมื่อกี้แอมอยากรู้เลยเพราะว่าแอมเองเนี่ยก็กำลังมองหาวิธีการเพราะว่าตอนนี้ก็คือเลข3แล้วเนาะเราก็ต้องมีการดูแลเราควรจะดูแลยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ใช่ใช่ ก็ดูแลปัจจัยภายนอกอย่างที่นำเรียนตั้งแต่ต้นนะคะ
อือฮึ
ก็คือเรื่องของแดดนี่เป็นเรื่องเป็นปัจจัยสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกันแดดให้ดีนะคะ
อย่างนี้ถ้าอะสมมุติเราก็มีการดูแลป้องกันแล้วแต่ไม่ทันเพราะที่ผ่านมาค่อนข้างที่แบบอาจจะช้าไปนิดหนึ่ง
อ่า อ่าค่ะ
ในการดูแลอย่างงี้เราจะมีการเขาเรียกว่าเติมเต็มหรือฟื้นฟูยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ก็อย่างในส่วนของที่ได้พูดไปแล้วก็คือการป้องกันใช่ไหมคะทีนี้แต่ว่าการป้องกันมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะน้องแอมก็คือ
อืม อาค่ะ
แท้จริงแล้วเนี่ยเรายังมีในส่วนของครีมต่างๆที่เราอาจจะเลือกใช้เพื่อชะลอค่ะชะลอริ้วรอยได
อื้ ม
ได้ระดับหนึ่งเช่นกันคือเรารู้ว่า สิ่งกระตุ้นต่างๆที่อาจจะทำให้เราเกิดริ้วรอยแห่งวัยหรือริ้วรอย
ค่ะ
จากสิ่งกระตุ้นภายนอกเนี่ยมันไปทำให้โครงสร้างของผิวเปลี่ยนจากอนุมูลอิสระนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทาครีมหรือว่าเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะชะลอ
อื
ต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันก็จะเป็น way หนึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่จะสามารถชะลอได้
อืม อืม
คือเรียกได้ว่าช่วยกันป้องกันดีกว่านะคะอย่างเช่นถ้าตระกูลครีมทาก็ตระกูลที่มีวิตามินต่างๆอะค่ะที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นวิตามินซีวิตามินอ
ค่ะ อืม
ี
อืม
โคเอนไซม์ Q10
โอ้
สาร ECG ในชาเขียววิตามิน A อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พวกนี้เป็นสารมีสารที่ต้านอนุมูลอิสระอยู่ก็คือเวลาที่เราจะใช้พวกนี้ก็จะเลือกอย่างชาญฉลาดนิดนึง
อืม อืม
แต่บ่อยครั้งบางทีมันก็เลยจุดนั้นไปแล้วอย่างที่น้องแอมว่าใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่ๆ อาๆๆ
ทางการแพทย์เข้ามาช่วยนะคะอย่างสมมติถ้าเกิดความหย่อนคล้อยหรือว่า ริ้วรอยแห่งวัยที่เยอะเนี่ยก็อาจจะใช้พวกเครื่องมือต่างๆเช่นเครื่องมือแพทย์ที่ส่งความร้อนไปสู่ชั้นผิวลึกๆนะคะอย่างเช่นตระกูลคลื่นวิทยุอย่างเช่น
อืม
Thermage
อา HIFU
หรือว่า HIFU
อ๋อ
ตระกูล focused ultrasound HIFU หรือว่า พวก Ulthera อย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ก็จะช่วยยกกระชับแต่ว่าในส่วนของริ้วรอยที่อาจจะเกิดจากการแสดงอารมณ์หรือริ้วรอยที่มันเป็นริ้วรอยถาวรไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยพวกกลุ่มฉีดโบทูลินัมท็อกซินลดการขยับของกล้ามเนื้อบางอันที่เยอะเกินไปเช่นเวลาเรามีตีนกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อ อื ม อืมบริเวณตรงนี้เนาะอืม
ใช่หรือที่เกิดจาก ริ้วรอยที่ถาวรละร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อืม อืม แสดงว่าทุกอย่างสามารถปรับเติมแล้วก็ดูแลได้อยู่ที่ตัวเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ตัวเราความพอใจของเราแล้วก็ระดับความรุนแรงของสิ่งที่ริ้วรอยที่เราเป็นค่ะ
ที่ แล้วแต่บุคคลเนาะ
ใช่ใช่
แล้วทางแผนกของเราอะค่ะที่คุณหมอดูแลอยู่มีบริการอะไรบ้างหลายคนอยากรู้
ค่ะ ค่ะ อ๋อทางแผนกผิวหนังก็เรียกได้ว่าก็เรียกได้ว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างนะคะ
อืม
ก็มีตั้งแต่มีเลเซอร์ทุกตัว
อืม
นะคะมีเครื่องฟื้นฟูพวกในกลุ่มพลังงานความร้อนทุกอย่าง
ว้าว
พวกฉีดสารเติมเต็มอะไรๆเราก็มีหมดนะคะแล้วก็แน่นอนอาจารย์ทุกท่านก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อือฮึ อืมอันนี้คือสิ่งที่ดีและถูกต้องนะคะแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลได้มาตรฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คุณหมอเองก็จบเชี่ยวชาญทางด้านนี้โอ้โฮแอมฟังนะแอมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่มีปัญหาอยู่ง่ายๆเลยนะคะอย่าเพิ่งกังวลเดินมาปรึกษาได้ถูกไหมคะอย่างเช่นแอมเองเนี่ยเดี๋ยวพอเราถ่ายช่วงนี้เสร็จแล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะลาเพื่อนๆเพื่อไป consult กับคุณหมอก่อนในการพูดคุยปรึกษาแล้วก็อย่าลืมว่าเราเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะท้ายสุดเดี๋ยวให้คุณหมอฝากอะไรเล็กน้อยๆดีกว่ากับสาวๆที่ติดตามหรือว่าเพื่อนๆกำลังดูอยู่ค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อา ค่ะค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากสุดท้ายนี้นะคะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่การรับประทานอาหารถูกต้องพักผ่อนให้เพียงพอดูแลเบสิกพื้นฐานพยายามป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นบางปัจจัยมันก็ควบคุมไม่ได้อันนั้นก็ช่างมันเถอะแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันมีริ้วรอยหรืออะไรที่กวนใจมากๆก็สามารถปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้นะคะทางรามาธิบดีก็ยินดีดูแลค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะลาไปก่อนนะคะในช่วงนี้แต่ในสตูดิโอของเราค่ะยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไปติดตามกันต่อเลยตอนนี้แอมขอตัวไปเติมเต็มความสวยกันก่อนนะคะเราไปมุมไหนดีคะคุณหมอ
<laughs> เชิญน้องแอมได้เลยค่ะ
ห้องนี้เนาะห้องนี้เนาะไป
ค่ะ
และแน่นอนนะคะ ดูแลเรื่องของสุขภาพกายแล้ว สุขภาพของผิวของเราเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดีใจมากๆที่พรฟ้ามาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าพรฟ้าเป็นคนที่ผิวดีมาก คือ ต้องถามน้องเลยนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นคนภาคเหนือหรอ
ค่ะ
แต่น้องเป็นคนภาคใต้
เป็นคนภาคใต้ค่ะ
พี่ไปเที่ยวใต้มานิดเดียว ตัวพี่เหมือนเป็นคุกไปคุกใต้ถุนมาเลยลูก คือตัวคล้ำแบบว่าผิวแบบว่าสุขภาพผิวคือหนึ่งอย่างอะเรื่องโดนแดดอะไม่เท่าไหร่เรื่องสีผิวอะโอเคมาก
ค่ะ
คือจะแบบคล้ำๆหน่อยก็คือ สวยมั่น
เป็นแทนเป็นแทนน้ำผึ้ง
เป็นแทนๆสวยมั่น แต่ความเขาเรียกว่าอะไรนะกระด้างของผิวมันไม่เหมือนเดิมอะมันไม่นวลอะ
ค่ะ อ่า
ซึ่งก่อนก็ไม่ได้นวลนะแต่โดนแดดก็คือไม่นวลหนักกว่าเดิมเลย แต่พอมาเจอหนูปุ๊บพี่รู้สึกว่า ผิวเรากร้านแหละ ทำไมอะเราดูแลสุขภาพผิวเรายังไงบ้างคะ
คืออย่างหนึ่งคือเป็นคนติดเสื้อคลุมเป็นคนติดเสื้อคลุมมากๆหมายถึงว่าด้วยตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กแล้วอะค่ะคุณแม่จะเป็นคนที่ให้ใส่เสื้อคลุมตลอดเราก็จะเป็นคนติดคือถ้าเวลาถ่ายงานอยู่ในที่ทำงานเราก็จะถอดปกติแต่ถ้าเวลาเราต้องออกไปข้างนอกเจอแสงแดดหรือเจอมลพิษอะเราก็จะใส่เสื้อคลุมอันนี้คือเป็นนิสัยส่วนตัวเลยอย่างที่สองคือดูแลปกติเลยค่ะอาหารการกินอันนี้สำคัญแล้วก็ดื่มน้ำค่อนข้างเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนดื่มน้ำน้อยแล้วสังเกตเลยว่าผิวมันอะค่อนเหี่ยวไว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเราไปเจอแสงแดดการดื่มน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีพวกแบบครีมบำรุงต่างๆเราก็ประโคมเต็มที่เหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะ ทีมงานคะขอน้ำ3 ลิตรค่ะ เรื่องการพักผ่อนก็ด้วยเนาะ
พักผ่อนสำคัญด้วยเหมือนกัน
ผู้หญิงเนี่ยมีความสวยหลากหลาย type มาก
ถ้าคนมองภายนอกเนี่ยเสน่ห์ของผู้หญิงมันไม่ได้อยู่แค่ความสวยนะคะแต่มันอยู่ที่การวางตัว mindset ทัศนคติรวมไปถึงอย่างที่บอกว่าการทำงานแบบ professional อ่ะมันจะทำให้คนจดจำเราได้ความสวยมีมาเดี๋ยวมันก็ไปแต่สิ่งที่จะอยู่ยั้งยืนยงก็คือความดีกับสิ่งที่เราทำมากกว่าดังนั้นคือการกระทำจะเป็นสิ่งที่วัดตัวเรามากที่สุดเลยว่าเราจะอยู่ในใจเขาหรือว่าอยู่แค่ในสายตาเขาแค่นั้น
ค่ะ อืม อืม อื้อฮือเราจะอยู่ในใจเขาหรือว่าเราจะอยู่แค่สายตา
ใช่
โอ้โฮคำนี้นี่เฉียบคมมากนั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะบูมเชื่อว่าทุกๆคนน่ะมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ ถูกค่ะ
พูดถึงเรื่องบุคลิกภาพพี่เชื่อว่าเราเนี่ยเป็นคนบุคลิกภาพดีแหละ
ค่ะ
ลองสอนหน่อยได้ไหมคะว่าบุคลิกภาพอะไรของผู้หญิงที่เฮ้ยมันสำคัญที่สุดเลยก่อนที่จะแบบว่าไม่จำเป็นต้องแบบไปเข้าประกวดหรือว่าอะไรแค่
ค่ะ
จะไปสมัครงานธรรมดาเนี่ยบุคลิกภาพอะไรที่สำคัญมากคะ
การยืนการนั่งการเดินแล้วก็ความมั่นใจสิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกสำหรับทุกคนเลยคือความมั่นใจเราต้องเชื่อก่อนว่าโอเควันนี้เราไปทำอะไรวันนี้เรามีพลังงานดีๆนะวันนี้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ก่อนอย่างแรกเลยนะคะ I can do it ทำได้แน่นอนอย่างที่สองคือยืนให้มั่นคงยืนให้มั่นคงยืนยังไง
ลองยืนได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อา
อย่างแรกนะคะถ้าเป็นผู้หญิงอย่างผู้หญิงเรานะคะก็แนะนำเลยว่ามันจะมีการยืนแบบ2ไทยก็คือบ่าย2กับ10โมงเริ่มบ่าย2ก่อนเพราะส่วนใหญ่คนจะถนัดขาขวาเขาก็จะเอาขาขวาเป็นขารับน้ำหนักนะคะก็จะเอาขาซ้ายเนี่ยชี้ลงไปเลข12เลยติ๊งต่างว่าเราคือนาฬิกา
ค่ะ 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 เที่ยง นี่เซแล้ว
ใช่ค่ะ
เที่ยง
เที่ยงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเอา ขาขวาเป็นตัว support ค่ะชี้ไปหมายเลข2เห็นไหมคะแค่นี้ก็จะเป็น
ค่ะ
บ่าย2แล้วใช่
บ่ายสอง
ใช่ซึ่งสะโพกของเรามันจะเป็น 45 องศาอัตโนมัติจากการยืนลักษณะนี้แล้วก็แขนนะคะเวลาทิ้งข้างลำตัวมันจะมีช่องว่างของลำตัวเกิดขึ้นเป็น
ค่ะ ค่ะ
S curve แล้วลักษณะนี้ค่ะจะทำให้ผู้หญิงของเราดูเพรียวที่สุดถ่ายรูปได้ยืนรอรับสวยๆก็ได้ยืนรอป้ายรถเมล์ยังสวยเลยหรือแม้กระทั่งแค่แบบยืนขึ้นมาเฉยๆก็สวยแล้ว
อะฮะ S curve อือฮึ อุ๊ยพี่รอรถนี่
ใช่เป็นแบบนี้เลย
รถเมล์สายเลข8
สังเกตดีๆว่ามันจะมีคนที่ทำแบบนี้จริงๆนะคะแล้วมันเป็นการคีปแล้วทำอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้แกนสันหลังของเราอะตรง
อ๋อ อะแล้ว10โมง
ค่ะ10 โมงค่ะแค่สวิตช์ขาค่ะเหมือนทำแบบเดิมเลยแค่เปลี่ยนข้างใช่กลับด้านกันใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะว่าสะโพก45
อา
องศาไปฝั่งนี้นะคะหลังจากนั้นคือทิ้งมือข้างลำตัวแบบนี้ ก็จะเป็น S curve อัตโนมัติเลยใครที่เป็นสายถ่ายรูปแล้วอยากถ่ายรูปสวยๆหรือว่ายืนรอสวยๆเนี่ยท่านี้ได้เลยใช่แค่นี้เลย
ยืนได้แล้วเหลืออะไรคะนั่ง
นั่งถ้านั่งนะคะเวลาปกติเราอะคนเราสังเกตว่านั่งอะจะชอบให้ขาเราดูยาว
ค่ะ
อย่างแรกคือเราต้องตั้งขาเหมือนบ่าย2กับ10 โมงก่อนเลยค่ะ
บ่ายสองบ่ายสองก่อน
ค่ะบ่าย 2ใช่ค่ะเสร็จแล้วคือหนีบเข่า
หนีบแล้วจ้ะนี่หนีบตั้งแต่ขาบนเลยจ้ะนี่
หนีบเข่าใช่ค่ะ ใช่แล้วเราก็นั่งลงไปค่ะพี่บูม
อุ๊ยกล้ามขาต้องแข็งแรงด้วยนะลูกจ๋า
เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นลักษณะของขาที่แบบดูเรียวยาว
อ๋อ ยาวไหมกล้อง
ใช่ <laughs> ได้คือแล้วแต่ถนัดค่ะถ้าสมมุติว่าเราได้
ต้องยืดหน่อยป่ะหรือว่ายังไง
position ที่มั่นคงแล้วเราก็สามารถขยับได้นิดหน่อยใช่คือแล้วแต่ว่า
พี่เปลี่ยนมา10 โมง
position ของเราจะหันไปทางไหนใช่ค่ะแค่นั้นเองจบ
อ๋อ อ่ะนั่งยืนกับนั่งแล้วมีอะไรอีกไหมคะหลังตรงไหม
ยืน ตรงค่ะเพราะว่าสังเกตนะคะว่าถ้าเราใช้องศาของบ่าย 2กับ10 โมงเนี่ยมันจะเป็นการดันหลังให้แกนสันหลังของเราตรงอยู่แล้ว
เออจริงถ้าเราลองนั่งหลังค่อมบ่าย 2 10 โมงไม่ถนัด
ส่วนการวางมือก็คือได้หมดเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่แบบปิดตรงจุดยุทธศาสตร์ค่ะพี่บูม
อ๋อพี่ผิด
ใช่ก็อาจจะต้องเบี่ยงไปขาใดขาหนึ่งแนะนำว่าให้เป็นขาด้านนอกเพราะขาด้านในเนี่ยมันจะดูลึกเกินไปเวลาถ่ายรูปจะออกมาไม่สวยดังนั้นคือทั้งหมดทั้งมวลให้อยู่ด้านนอกมันจะเป็นการพรางรูปร่างของเราทั้งหมดเลย
อ่า อย่างนี้เหรอ อ๋อ
คือเทคนิคมันอยู่แบบนิดเดียวจริงๆค่ะคือแค่เปลี่ยนองศาชีวิตก็เปลี่ยนเลย
มีอะไรอีกไหมที่พี่ต้องรู้มีอะไรอีกไหม
จริงๆถ้าเป็นการเดินเดี๋ยวเรายืนขึ้นนิดนึงค่ะที่จริงการเดินนะคะง่ายๆก็คือแค่เราเดินด้วยส้นวางส้นก่อนแล้วก็ตามด้วยปลายแค่นั้นเองเทคนิคคือการเดินด้วยส้นปลายส้นปลาย
อ่ะเดิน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  แล้วถ้าเราเดินด้วยปลายลองดู
มันก็จะไม่ได้ <laughs> ใช่มันจะเป็นการวางแบบเหยียบลงไปใช่ค่ะ
อ๋อการกระแทก อ๋อแล้วอะไรที่ไม่ควรทำคะ เรื่องของบุคลิกภาพ
อะไรที่ไม่ควรทำจริงๆการเดินกระแทกอ่ะไม่ดีต่ออะไรหนึ่งคือภาพลักษณ์เพราะว่ามันจะดูทำให้เราเป็นคนกระโดกกระเดกอย่างที่สองคือมันทำให้ข้อเท้าเราสึกไหว
ค่ะ อืม
คือมันส่งผลทั้งภาพลักษณ์แล้วก็สุขภาพเท้าด้วยดังนั้นก็คือนี่แหละการเดินกระแทกเนี่ยค่ะพอน้องฟ้าว่าสำคัญสุด
อืม อืมแล้วก็อย่าพวกแบบว่านั่งหลังค่อมเอยหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่คือแนะนำว่าให้มีสติอยู่กับตัวดีกว่าถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้ฉันหลังค่อมอ่ะฉันค่อยๆปรับทีละนิด
อืม
คือบางคนอาจจะแบบไม่ได้ปรับทันทีแบบได้ 100% เลยแต่มันถ้าเราปรับวันละนิดวันละนิดวันหนึ่งมันจะเต็ม
ค่ะ
100% ของเราเองแล้วเราก็แค่สร้างให้เป็นนิสัยที่เคยชิน
โหสุดยอดมากๆเลยนะคะอยากให้ฝากอะไรถึงคนที่ตอนนี้กำลังอยากจะปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองหรือว่าอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะมองกระจกแล้วก็พูดกับตัวเองนะคะว่าเราเป็นใครเรามาทำอะไรสร้างความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆค่ะสิ่งสำคัญก็คือ mindset ถ้าเราคิดแล้วถ้าเรามี mindset ที่ดีมันก็จะเป็นกฎแรงดึงดูดที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะดังนั้นคือแค่เริ่มเปลี่ยนวันละนิดชีวิตคุณก็จะดีขึ้นได้แล้วค่ะ
สุดยอดมากค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสร้างความประทับใจ first impression ต่างๆเนี่ยนะคะคือแน่นอนเรื่องของบุคลิกภาพมาอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็เรื่องนิสัยเรื่องของอุปนิสัยต่างๆเนาะที่จะเสริมสร้างทำให้เราเนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะไม่ใช่แค่เพศตรงข้ามอย่างเดียวนะแต่คนรอบข้างทั้งหมดเลยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสามารถนำปรับไปใช้ได้นะคะก็ยังไงก็ตามนะคะต้องติดตามรายการของเราเลยนะคะว่าจะพาไปรู้อะไรเรื่องราวรอบตัวเรานะคะที่เรียกได้ว่าสำคัญกับเรามากๆเลยนะคะกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Rama Variety นั่นเองนะคะติดตามได้นะคะทาง True Vision ช่อง 42 นั่นเองนะคะแล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยวันนี้ขอบคุณน้องพรฟ้าด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะะ
EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามให้ดีนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ